สนับสนุนข่าวโดย สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระประสงค์พระราชทานอาหารสัตว์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับสถานสงเคราะห์สัตว์จรจัดทั่วประเทศโดยมอบหมายให้พันตรีวนิวัฒน์คำวิไลเป็นผู้เชิญอาหารสัตว์พระราชทานให้กับสุนัขจรจัดที่สถานสงเคราะห์บ้านนางฟ้าของสัตว์จรตำบลมวกเหล็กอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเป็นอาหารสุนัขจำนวนสองร้อยหกสิบกระสอบและอาหารแมวจำนวนสิบสี่กระสอบโดยมีนายเอกพรจุ้ยสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีหัวหน้าส่วนราชการนายอนันทรวินิจเถาปฐมเจ้าของสถานสงเคราะห์ให้การต้อนรับจากนั้นพันตรีวันนิวัฒน์คำวิไลผู้เชิญอาหารสัตว์พระราชทานเปิดกรวยถวายสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนายอนันทรวินิจเถาปฐมเจ้าของสถานสงเคราะห์สัตว์กล่าวคำสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเข้ารับพระราชทานอาหารสัตว์เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อจากนั้นพันตรีวันนิวัฒน์คำวิไลเยี่ยมการทำงานของเจ้าหน้าที่และเยี่ยมชมส่วนต่างๆภายในศูนย์สำหรับสถานสงเคราะห์บ้านนางฟ้าของสัตว์จรตั้งอยู่ที่ตำบลมวกเหล็กอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเป็นสถานสงเคราะห์สัตว์ที่ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องกับกรมปศุสัตว์ที่ได้ให้การช่วยเหลือสุนัขจรจัดและแมวจรจัดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่อำเภอบ้านกลางจังหวัดนนทบุรีต่อมาสัตว์เลี้ยงมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับประสบปัญหาอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จึงได้ย้ายสถานที่มาที่สถานที่แห่งนี้บนพื้นที่จำนวน สามสิบเก้า ไร่ปัจจุบันมีสุนัขและแมวจรจัดจำนวน สองพัน ตัวเป็นสุนัขเพศผู้จำนวน ห้าร้อย ตัวเพศเมียจำนวน เก้าร้อย ตัวแมวเพศผู้จำนวน สองร้อย ตัวและเพศเมียจำนวน สี่ร้อย ตัวซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานปศุสัตว์จัดหน่วยสัตวแพทย์เคลื่อนที่เข้าสนับสนุนการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ารักษาพยาบาลสัตว์และทำการผ่าตัดทำหมันให้กับสัตว์นอกจากนี้จังหวัดสระบุรีได้มีการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการควบคุมดูแลสุนัขและแมวภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีมาอย่างต่อเนื่องอีกด้วย
แล้วก็อยู่ในในนู้น
อีกตัวหนึ่ง
สองขาเนี่ยตัวนี้สามขา